เจอแล้ว เฮ้ย นี่ขนาดกลับมาเล่นนะเนี่ย โดนได้ไงวะ สงสัยกูเล่น พับจี มากเกินไปมั้งไอ้เหี้ย กูเล็งแต่หัว เดี๋ยวซ้ำให้ ไม่ใช่หรอ ไหนอ่ะ งงเลยกู น่าจะมาทางขวา เห็นคนละ มีสไน อ่า เพื่อน เพื่อนยิงดิ สวยเพื่อน เกือบแล้วกู เดี๋ยว เดี๋ยวกูสะบัดหัว อืม หายแล้วกู ฮิวหมดประเด็น โอ้โห มัน easy เกิน มันโดนได้ไงวะ เฮ้ยเพื่อน